ข่าวดีสำหรับ FC ที่คิดถึงและรักเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี มีหมายกำหนดการจะไปปฏิบัติภารกิจนอกพื้นที่ณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 โดยเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้โพสต์ไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนได้ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงพระอาราม และร่วมต้อนรับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยพร้อมเพรียงตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีซึ่งมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะเห็นได้บ่อยว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ในหลายๆพื้นที่ในการทอดผ้าพระกฐิน ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงที่มีความชอบและรักในตัวเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงจะได้ร่วมต้อนรับและเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นกันนานแล้ว